สวัสดีครับทุกคน จะมาอัปเดตเรื่องทุ่งนาหลังบ้านนะครับ ทุ่งนาอันน้อยนิด หลังจากที่รถไถมาไถให้ก็หลายวันแล้วนะครับ ยังไม่มีเวลาที่จะมาปั่นให้ แล้วก็มาปรับพื้นที่ให้ เพราะว่ารถไถก็งานเยอะนะครับ งานเยอะมากระยะนี้ ชาวนาก็เร่งรีบที่จะปั่นดินหว่านข้าวนะครับ เพื่อรอน้ำฝน ระยะนี้ฝนทิ้งช่วงทำให้ชาวนาได้มีเวลาที่จะหว่านข้าว เพราะว่าเป็นจังหวะดีที่ฝนไม่ตก ชาวนาก็มีโอกาสที่จะปั่นนาแล้วก็หว่านข้าวเพื่อเพาะปลูกนะครับ มาแล้วรถไถจะเอาลวดน้ำเอาจะเอาไอ้ตะข่ายนะมาอ้อมเออทำคันนายาวไปหาไอ้ลักสีฟ้าน่ะ
นี่ทำทำทำเป็นคันนานี่
อ่าทำเป็นคันนาแบบว่ารถวิ่งได้นะ
ทางรถนี่เดียว
แบบว่าให้บอลมีเป็ดงอยนะบอลให้มีเป็ดงอยนะเองเองกันตะข่ายไปก็เวลาน้ำมามากมันจะได้มาอยู่บนคันนาอย่างงี้นะไม่ต้องถึงรถใหญ่วิ่งดอกเอาแค่รถใสใสได้นี่นะประมาณประมาณนั้นนะ
จากแก
จากนี้แหละจากมันเป็นดันนี่มาหลังจากพูดคุยกับเจ้าของรถไถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแกก็คงจะเข้าใจนะครับว่าจะต้องดันดินไปลักษณะใดนะครับ คือจะต้องเอาดินนะครับมาทำเป็นคันดินตั้งแต่แนวเริ่มต้นตรงนี้นะครับไปจนถึงฝั่งสระฝั่งนู้นเลยนะครับ เพื่อจะล้อมล้อมรั้วตะข่ายได้นะครับให้ให้เป็ดมันอยู่ในขอบเขตนะครับคือโครงการของเราก็อยากจะเลี้ยงเป็ด เป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่งอะไรประมาณนี้ครับแต่เราจะมาล้อมรั้วให้เป็ดอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับนะครับหลังจากที่ดันไปสักพักนะครับคันดินก็ไม่ตรงนะครับก็เลยมาเริ่มต้นตรงนี้ใหม่นะครับเริ่มต้นตรงหลักสีฟ้าข้างขอบสระนี้นะครับคือให้แกเอาดินน่ะมาเสริมคันดินอีกเพราะว่าผมต้องการอยากจะปลูก ปลูกต้นอ้อย นะครับอีกสักหนึ่งแถว นะครับ กับต้นกล้วยนะครับ ขั้นๆกันไปนะครับ คือดินตรงนี้จะเป็นดินที่ร่วนซุยนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่แน่น ก็จะเป็นหน้าดินนะครับ คิดว่า ต้นอ้อยต้นกล้วยนี่งามแน่นอนนะครับ ก็เลยให้แกเอาดินนะ มา มาเสริมอีกนิดหน่อย นะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรา ทำนานะครับเกิดว่า ฝนแล้งเราก็สามารถที่จะ ดูดน้ำในสระนี้มาหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้เลยนะครับ ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เนื้อที่เป็นคันดินนะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกได้หรือจะปรับเป็นที่ นั่งเล่นตอนเย็นๆก็ ก็จะได้เหมือนกันครับ ปั้นคันนาไว้ปลูกอ้อย ปั้นคันดิน หวานแล้วนะครับหวานข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รถไถก็ปั่นเป็นรอบที่สอง นะครับ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลง นะครับ รถไถก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง นะครับก็จะได้พื้นที่สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ก็เหลือที่ นานะครับทำนาประมาณสองงานนิดๆนะครับ ประมาณสองงานนิดๆเพราะว่า ก็จะเป็นตรงนี้เว้าไป เยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วตรงนี้ก็ ให้รถไถ ดันดินเข้ามาเสริมคะนาตรงนี้อีกหน่อย นะครับก็จะปลูกอ้อยเพิ่ม นะครับ ก็จะเหลือ เป็นที่นาตรงนี้นิดนึงนะครับพอได้ดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะปลูกอ่าเป็น เป็นอ้อยเป็นกล้วยนะครับไปนะครับ เสริมเข้าไป นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงเป็ด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับเนื้อหาสาระก็จะเป็นพืชผลทางการเกษตรทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ ก็ถือว่า เป็นการได้ ทำการเกษตรนิดๆหน่อยๆนะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการชมคลิปสวัสดีครับ